อ้ายน่ะ เป็น น้องจายของปี้เอก โดยที่เป็นป้อกับแม่ เดียวกัน เคยรู้เรื่องนี้มาก่อน อันนี้รู้สึกจั่งใด เหมือนปี้เอก รู้ ดีใจหรือว่าจั่งใด หรือว่า
ดีใจครับ
ทำไมอะ เขาก็บอกว่าเขาก็อยากเจอหน้าปี้จายเหมือนกัน
ผมดีใจที่ว่าแม่มีน้องอีกคนหนึ่ง แล้วน้องก็ดูแลแม่ได้ ในช่วงที่ผม บ่ได้เจอแม่
ครับ
ผมคิดตลอดว่า กลัวแม่ลำบาก
อืม แม่ก็เคยเล่าให้ฟังตัว ตังปี้อ้ายอะนะ
ครับ
มีลูกอยู่ตังเหนือพู้นคนหนึ่งเงี้ย เหมือนแกก็อยาก ปี้อ้ายนี่ก็เฝ้าอยากจะเจอปี้จายมาตลอดนะ
ครับ
ครับผม แต่ว่าบ่มีโอกาส
ไกลสุดขอบฟ้าตามหาหัวใจ อีกครึ่งที่หายคงอยู่ตรงนั้น ครึ่งใจทางนี้ยังห่วงหา ฟ้ากว้างบางตาอย่าแกล้งกัน เชื่อว่าสักวันจะผ่านพบ เจอ
เหนื่อยกายตามหาลมเพลียหลับไหล แต่ใจ ข้างใน ไม่เคย หลับลง นั่งลงร้องไห้แม้ในฝัน รำพึงรำพันสักวันคงได้สมประสงค์เพราะแรงแห่งใจ ปาฏิหาริย์แห่งรัก ที่พลัดพรากนั้น อานุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้ เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น ให้จากกันจะท้อไปใหญ่ ปาฏิหาริย์หัวใจแห่งรัก จะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า